สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับพี่ยาดาที่เพจ Askyada ค่ะ เรียนต่อออสเตรเลียอย่าลืมคิดถึง Edenstudentservice แต่ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตในออสเตรเลียก็ต้อง Askyada นะคะ มาคุยกันเกี่ยวกับชีวิตในเรื่องออสเตรเลียค่ะ กระแสเรื่องการย้ายประเทศดังมากในออสเตรเลียคือตื่นเช้ามามีแต่คนทักว่า เฮ้ย ได้เข้าไปในกลุ่มย้ายประเทศออสเตรเลียย้ายประเทศกันเถอะฮะ อะไรเนี่ยก็ข้ามวันมีน้องๆส่งมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตั้งแฮชแท็กทีมออสเตรเลียทีมแคนาดาทีมอเมริกา ซึ่งพี่ราเนี่ยวันนี้เป็นวันหยุดจริงๆแล้วเป็นpublic holiday ที่ในประเทศออสเตรเลียที่ในรัฐควีนสแลนด์เพราะเป็นวันแรงงานแห่งชาติ ก็เลย กำลังจะออกไปวิ่งก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่งมาไลฟ์บ้างเพื่ออยากจะตามกระแสเขาให้ทันกันนะคะ แนะนำตัวเองกันก่อนค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักก็คือพี่ยาดานะคะทำเพจ Askyada ชีวิตในออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องการเรียนต่อในประเทศออสเตรเลียมากว่าเกือบเกือบเกือบทั้งหมดตอนนี้ทำงานมาก็10กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในออสเตรเลียมาเกือบ20 ปีแล้วค่ะ ปี 2502 ก็คือปีแรกที่กลับมา เพราะฉะนั้นปีหน้าก็จะครบ 20 ปีแล้วค่ะ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนนะคะ ที่อยากย้ายมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียก็ใครมีคำถามนะคะ หลังไมค์มาถามกันได้ที่เพจ เรียนต่อออสเตรเลีย by Edenstudentservice หรือว่า ทักทายมาได้ที่เพจนี้ก็คือ Askyada นะคะ เอาล่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เข้าใจแหละว่าน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ในภาวะที่เกิดโควิด แล้วก็ต้องอยู่บ้านมาปีกว่าแล้วเนาะ ก็คงกดดันแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย อยากให้โอกาสกับตัวเอง ใช้คำว่าให้โอกาสดีกว่านะคะ ให้โอกาสกับตัวเองเพื่อจะได้เดินทางออกมา ได้ไปอยู่ในที่อื่นๆบ้างนะคะ บางที พี่เข้าใจว่าใน generation ใหม่ๆที่เกิดขึ้น หมายถึงเราในช่วงที่เรียนมหาลัยนักเรียนรุ่นอายุ15 ถึง 18 ถึง 25 ช่วงในเรียนมหาลัยหรืออยู่ในมัธยมเนี่ย ก็อยู่ในวัยที่แบบอยากจะทำอะไร ที่มันแตกต่าง ก็คงไม่ใช่รุ่นเดียวกับพวกพี่ที่แบบไปเรียนยังเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ทำตามที่ผู้ปกครองบอก แต่ว่าในวัยนี้เรารู้สึกว่าเราทำได้โลกมันกว้างแล้ว ทุกอย่างเปิดอินเทอร์เน็ตเราเห็นหมดแล้ว มันก็เป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเดินทางนะคะ วันนี้ใส่เสื้อทีมออสเตรเลียมาเลยครับ เตรียมพร้อมมากเลยเห็นเขาไลฟ์กันเรื่องเกี่ยวกับออสเตรเลียเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์บ้าง จริงๆแล้วที่ตั้งใจจะมาไลฟ์วันนี้นะคะ อยากคุยเกี่ยวกับเรื่องว่า ถ้าเราอยากจะย้ายมาอยู่ประเทศออสเตรเลียจริงๆเนี่ยมันทำได้ไหม แล้วมันยากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสไหม และมี way แบบไหนบ้าง มีทางไหนบ้างที่สามารถที่จะย้ายมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียกันได้นะคะ ใครมีคำถามหลังจากที่พี่พูดจบแล้วก็ทักทายมาได้นะคะ Line at Edenstudentservice หรือว่าใน inbox ใน message ทั้ง2เพจที่พี่ยาดาดูแลอยู่นะคะ เอาล่ะ จริงๆแล้ว ย้ายมาเรียนออสเตรเลีย ไม่ใช่มาเรียน ย้ายมาอยู่ถาวร ก็คือย้ายมาเป็นคน ออสเตรเลียเนี่ยทำได้ไหม ยากไหม มีวิธีการอะไรบ้างนะคะ วันนี้คือประเด็นนี้เลยที่เราจะมาคุยกัน จริงๆแล้วเนี่ยการย้ายมา อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยทำได้ ง่ายๆเลยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าแบบ เป๊ะๆเลยมันก็จะมีย้ายมากับ Family ก็คือ ง่ายที่สุด อันนี้เราพูดกันแฟร์ๆการที่เป็น Family Member ก็คือการแต่งงานย้ายมาเป็นพลเมืองถาวรอันนี้นะคะก็คือเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดละถ้าเราคุยกันตรงๆคือการย้ายมาอยู่ประเทศออสเตรเลียถาวรก็คือต้องมาเป็น Family Member ของครอบครัวเขาก็คือมาแต่งงานเป็นลูกเป็นบุตรบุญธรรมหรือว่าอย่างแม่มาแต่งงานกับ สามีเป็นชาวออสเตรเลียหรือว่าพ่อมาแต่งงานกับผู้หญิงออสเตรเลีย เราก็สามารถติดตามมาได้อย่างถ้าเราเป็นลูกติดอะไรแบบนี้ค่ะก็ สามารถย้าย มาอยู่ออสเตรเลียได้เลยถ้าเราแต่งงานกับคนออสเตรเลียนี่ก็คือวิธีแรกนะคะที่ง่ายที่สุดแล้วก็ มันทำได้นะคะ way แรกเลยนะคะหรือว่าเป็นลูกติดถ้าคุณพ่อคุณแม่มาแต่งงานกับชาวออสเตรเลียเราก็สามารถติดตามมาได้ แต่ว่ารู้สึกว่าจะติดตามได้ไม่เกินอายุ20หมายถึงว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่แต่งงานเนี่ยก่อนที่เราจะอายุ21นะเราสามารถทำติดตามมาได้แต่ถ้าอายุเราเกิน21ไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถติดตามได้ละมันมี way ของมันนะคะอันนี้ก็ เราก็คร่าวๆก็คือว่าอย่างแรกเลยก็คือเป็น Family Member ถ้าเราอยากจะย้ายมาอยู่เป็นประชากรถาวรที่ประเทศออสเตรเลีย อันที่สองนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีวีซ่าทำงานไหมหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่มีหรอกวีซ่าทำงานทำได้หรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วประเทศออสเตรเลียมีวีซ่าทำงานนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ได้งานง่ายๆมันจะมี skill ที่เขาต้องการเท่านั้น อย่างถ้าตอนนี้ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีวีซ่าตัวหนึ่งที่ในออสเตรเลียนะคะเรียกว่า Global Talent Visa นะคะ GTI ตัวนี้ GTI เนี่ย specific มาเลยพิเศษมากสำหรับ ถ้าภาษาไทยง่ายๆก็คือคนที่เก่งมากๆสมองไหลมาเลย จะมีประมาณ 7-8 สาขาวิชาชีพที่เขาต้องการมากๆคือเป็นแบบว่าถ้าเรา พร้อมที่จะ ย้ายมาประเทศออสเตรเลียแล้วเราทำงานอยู่ในสาขาวิชาชีพแบบนี้นะคะเราสามารถขอวีซ่ามาได้เลย ง่ายๆมันจะมีประมาณถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะประมาณ7สาขาหลักๆ 7-8 สาขาหลักๆนะคะ วันนี้มาแบบเร็วมากเลยเลยไม่ได้เอามาแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะรู้นะคะลอง search Global Talent Visa ดูนะคะ GTI นะคะก็ที่ประเทศออสเตรเลียตอนนี้คือถ้าใคร skill ได้มี skill แปลว่าทักษะคือเราเรียนจบในวิชาชีพนั้นทำงานในวิชาชีพนั้น และที่สำคัญที่สุดภาษาอังกฤษต้องได้นะคะ มันจะมีเลเวลที่เขาต้องการนะคะ สามารถ apply งาน มาที่ประเทศออสเตรเลียได้เลย แล้วก็ได้วีซ่าเป็นคนพลเมืองถาวรที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่นี่เขาจะเรียก PR PR ก็คือ permanent resident ของประเทศออสเตรเลียนั่นเอง ก็จะมีพวก Digital Tech Finance Service Fintech พวก Digital Tech ต่างๆนะคะ คือถ้าเรามีความรู้มีประสบการณ์ทางนั้นนะคะ มาได้ แล้วก็พวก Health หมอพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะ พวกนี้ก็สามารถขอมาได้นะคะ หรือว่าการเกษตรนะคะ ด้านพวกนี้นะคะ อย่าลืมถ้าใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเข้าไปดูได้ GTI นะคะ ลอง search ดู Global Talents นะคะ ตัวนี้เป็นสาขาวิชาชีพที่กำลังต้องการมากนะคะ Global Talents Visa ตัวนี้ ก็คือตอนนี้ใครผ่านเกณฑ์เนี่ยสามารถขอมาได้แล้วได้มาเลยด้วยไม่ต้องรอคิวนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันก็จะมีงานอื่นๆที่สามารถ apply มาได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องมานั่งเช็คว่า เอ๊ะ ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาต้องการสาขาวิชาชีพไหนที่มีความต้องการสูงมาก ไม่ว่าเราจะเรียนอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าเราอาจจะขอมาเป็นวีซ่านักเรียน เพื่อมาเรียนที่ในออสเตรเลียแล้วต่อยอดไปเป็น permanent resident ของประเทศออสเตรเลียก็คือพลเมืองถาวรของออสเตรเลียได้ สายวิชาชีพหลักๆเลยเนี่ยที่พี่ยาดาอยากแนะนำนะคะ ที่คนไทยฮิตมากอ่ะอันนี้สำหรับคนไทยที่ฮิตมากๆ ก็คือเชฟที่ทำอาหารพยาบาล ครูนะคะ แล้วก็ช่างยนต์ ช่างไม้ ช่างไฟ วิศวกรนะคะ ที่สามารถมาเรียนหรือว่าถ้าเรียนมาแล้วที่เมืองไทยมีประสบการณ์ทำงานแล้วเนี่ย ก็สามารถ apply มาได้ แต่ว่าสาขาวิชาชีพบางตัวที่พี่บอกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันต้องสปอนเซอร์โดยเจ้านายที่นี่นะคะ อันเนี้ยมันค่อนข้างมีความซับซ้อน เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆศึกษาเตรียมตัวให้ดีๆก่อนที่จะมา เพราะว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยากจะมาเราก็มาเลย แล้วก็ลองมาตายเอาดาบหน้า แต่ว่าเตรียมตัวสักนิดหนึ่งด้วยโลกสมัยนี้ทุกอย่างอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ น้องๆที่อยู่ที่เมืองไทยสนใจอยากรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลีย พี่ก็มี YouTube ของพี่ยาดานะคะ Askyada มีเพจที่แนะนำก็คือพี่ตามน้ำที่ทัสมาเนีย มี Daddy on Duty นะคะ ที่เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตในออสเตรเลียแบบเนี้ย เราจะได้มีการเตรียมตัวเนิ่นๆก่อนที่เราจะมานะคะ กลับมาเรื่องของ work scheme work visa นะคะ working visa ที่จะมาเรียนหรือว่าเอ้ยมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ มาทำงานก็คือการทำงาน มันจะมีแค่ 2 แบบก็คือมีเจ้านายสปอนเซอร์กับเป็นอาชีพที่เขาขาดแคลนก็คือพวก GTI ที่พี่บอกไปตอนแรกนะคะ แต่ถ้าเป็น work ธรรมดาที่ต้องการเจ้านายสปอนเซอร์ อย่างเช่นพวกทำอาหาร พวกช่างต่างๆ หรือว่าครูก็จะต้องมีโรงเรียนสปอนเซอร์ คืองานของเขาเนี่ยจะต้อง คือเราต้องหางานให้ได้ในประเทศออสเตรเลียก่อน เราถึงจะสามารถต่อยอดไปเป็น permanent resident ได้นะคะ มันจะมีความซับซ้อนแหละ แต่มันทำได้ มันมีทางที่จะทำได้นะคะ ก็คือเป็นกำลังใจให้น้องๆที่อยากจะย้ายประเทศมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อ่ะ ต่อ เมื่อกี้คุยไปแล้วนะ อย่างแรกเลยถ้าอยากมาเป็นพลเมืองถาวร ง่ายที่สุดก็คือมาเป็น family member ก็คือการแต่งงานหรือว่าเป็นลูกติดที่ติดตามมาอ้อพี่ลืมไปอีกอย่างหนึ่งอีก way หนึ่งที่จะทำได้คือ สมมุติว่าพี่ยาดาเนี่ยเป็นพลเมืองถาวรของประเทศออสเตรเลีย แล้วพี่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ ก็สามารถ apply ให้คุณพ่อคุณแม่ มาเป็นพลเมืองถาวรได้ อันนี้ก็อีกทางหนึ่ง ที่สามารถจะทำได้นะคะ ในกรณีที่เราอยาก ให้ มีการย้ายพลเมืองถาวรมาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะอ่ะกลับมากันต่อมาใครอยากย้ายประเทศตามมานะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว Family แล้วก็ Work แล้วนะคะ อันที่สามนะคะ อันที่สามก็คือเรื่องของ Business หรือ Investment Visa ประเทศออสเตรเลียนะคะ มีเงินซื้อได้ อ้าว PR มีเงินซื้อได้ค่ะ เอาล่ะ วันนี้ขอคุยยาวๆแบบว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาตอบคำถามนะ อ่ะ ตัวที่สาม Business and Investment Visa มีเงิน เอาล่ะ อยากย้ายมาอยู่ประเทศออสเตรเลียทำได้ไหม ทำได้นะคะ ก็คือวีซ่าตัวนี้แหละ Investment Visa ก็จะมีsubclass ให้เลือกของตามกำลังเงินของเราเลย แต่ว่าไม่น้อยนะคะ คือแต่บอกได้เลยว่า Australian วีซ่า มีเงินซื้อได้ มีเงินซื้อได้ ย้ำอีกรอบนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 850,000มาลงทุน Australian dollar นะคะ มาลงทุนที่ประเทศออสเตรเลีย ก็สามารถ ทำเป็น investment visa ได้ 850,000 Australian dollar นี่คือตัวแรกเลยนะ แต่มันก็จะมีcomplicate ต่างๆ เช่นต้องมีประสบการณ์การทำงาน ต้องมีผลภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่แบบภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็ ตัวต่อไปอยู่ที่1.5 ล้าน Australian dollar 1.5 ล้าน Australian dollar ก็เป็น investment visa อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย top top เลยค่ะ มีเงินซื้อได้ permanent resident ของประเทศออสเตรเลีย ใครสนใจนะ อุ้ยกดผิด นะคะที่พี่จะกด อ่ะ ตัวสุดท้ายใครอยากมา เป็นพลเมืองออสเตรเลียแบบง่ายที่สุด 5 ล้านค่ะ investment visa อันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากย้าย มาเป็นพลเมืองประเทศออสเตรเลียนะคะ 5 ล้านออสเตรเลียนดอลลาร์ investment visa ค่ะ สามารถลงทุนกับธุรกิจที่ประเทศออสเตรเลียได้ในวงเงิน 5 ล้านออสเตรเลียนดอลลาร์ เอาไปเลย permanent resident นะคะ คนจีนนะคะ แห่แหนกันมามากเลย เพราะว่า ถ้ามองในระยะยาวเนี่ย มันไม่ได้แค่เราคนเดียว มันได้เรา มันได้ภรรยาสามีของเราด้วย มีลูกอีก 3 คนก็มากันทั้งครอบครัว คือสามารถ apply ได้ทั้งครอบครัวเลยเพื่อเป็น permanent resident ก็คือเป็นพลเมืองถาวรที่นี่นะคะ เอาละ นี่คือวีซ่าตัวที่ 3 แบบที่ 3มีคนเข้ามา ลูกชายค่ะ แวะเข้ามาทักทายน้องเบนสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะไปอยู่กับพี่ทิมก่อนนะครับนู่นพี่ทิมพาไปเที่ยวแล้วลูกไป อ่ะ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ ว่าตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นวีซ่าประเภทไหนที่สามารถย้ายถิ่นฐานมาเป็นประเทศออสเตรเลียได้นะคะ ที่เราคุยกันไปก็คือมี Family มี Work แล้วก็มี Business ก็คือ Investment เนาะตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ เป็นวีซ่าพิเศษสำหรับคนที่เกิดที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วอยู่ที่นี่ถึง 10 ปี เกิดที่นี่แล้วอยู่ในประเทศออสเตรเลียถึง 10 ปี อันนี้สามารถ apply เป็นคน ที่ออสเตรเลียได้เหมือนกัน เป็นพลเมืองถาวรเลยนะคะ ก็คือมาด้วยวีซ่าอะไรก็ตาม แต่มาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียครบ เกิดที่ออสเตรเลียแล้วอยู่ที่ออสเตรเลีย 10 ปี สามารถ apply เป็นคนออสเตรเลียได้ นี่ก็คือวีซ่าอีกอันหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่พี่ยาดาสรุปมาวันนี้นะคะ เกี่ยวกับวีซ่าที่จะย้ายมาเป็น คนประเทศออสเตรเลีย คนหมายถึงว่าต้องเป็นคนที่มาอยู่ประเทศออสเตรเลียถาวรเลยเนี่ย ทำได้มีทางเป็นไปได้ แต่ที่สำคัญที่สุดภาษาอังกฤษควรจะ ดี ดีสื่อสารได้ ยิ่งดียิ่งดีกับเรา ยิ่งดียิ่งเหมาะกับการต่อยอดที่จะทำให้เราอยู่ที่นี่ได้ถาวรนะคะ skill ก็คือ มีทักษะที่ดีนะคะ ที่จะ สามารถทำงานที่นี่ได้หรือว่าสร้างคุณค่าให้กับประเทศออสเตรเลียได้ เขาบอกได้เลยว่าเขาตัว skill วีซ่าของเขาอะค่ะ คือ 1 ต้องมีสปอนเซอร์ 2 สร้างคุณค่าให้กับประเทศออสเตรเลีย 2 อาชีพหลักๆนี้ จะสามารถ apply skill visa ได้ มีน้องๆทักเข้ามานะคะว่า เอ๊ะอาชีพอะไรอะพี่ที่มันแบบ สามารถต่อยอดในประเทศออสเตรเลียได้เยอะ พวกครู โค้ชนักกีฬาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ พวก โค้ชฟุตบอล โค้ชว่ายน้ำ เทนนิส พวกนี้ต่อยอดได้นะคะ เกษตรกรอย่างเช่นพวกที่ทำงานสายเกษตรนะคะ ก็สามารถต่อยอดได้นะ คือพวกนี้มันมีความหลากหลายมากเลย เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ก่อนที่คิดที่จะย้ายประเทศมาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ลองศึกษาดูในเว็บไซต์ว่าเฮ้ยมีวีซ่าอะไรบ้าง มี skill ตัวไหนที่เราน่าจะไปได้นะคะ อย่างเช่นบางคนเรียนวิศวะ ก็อาจจะมาต่อยอดเป็นช่างไฟ ช่างก่อสร้าง หรือว่า ช่างปูกระเบื้อง ช่างทาสีอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นอาชีพที่ประเทศออสเตรเลียมันไม่ได้ ถ้าใครไม่เคยดูนะคะ พี่แนะนำให้ไปดู YouTube Daddy on Duty เขาเพิ่งทำอันล่าสุดเรื่องว่า ค่าครองชีพที่ในออสเตรเลียทำไม มันถูกกว่าที่ออสเตรเลีย มันถูกกว่าที่ประเทศไทยนะ โอ้โอ้แวะมาอีกแล้วอ่ะ here you are you this one this one what you wanna have you wanna say hello เหรอคะลูก ก็พี่อาดาก็อยู่มา18 19 ปี ปีนี้น้องก็ทำให้คิมมี่ครับ หนูน้อยซี่ลูก ก็ทำให้มีลูกชายค่ะ อยู่ที่นี่มานานก็สร้างครอบครัวอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเบนนี่ไปเล่นข้างนอกนะคะลูกไปไปหาพี่ทิมนะคะ bye bye วันนี้อยู่บ้านค่ะ ขอโทษทีนะคะ ก็จะมีรบกวนนิดนึง เอาละกลับมาต่อกัน เราสรุปกันสั้นๆว่า ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าตัวไหนๆของที่ออสเตรเลียนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราควรเตรียมตัวก่อนที่จะมาเรียนต่อหรือว่ามาทำงานหรือว่ามาย้ายถิ่นฐานมาเป็นที่ประเทศออสเตรเลียก็คือภาษาอังกฤษ อันนี้อยากฝากน้องๆทุกคนเลยค่ะว่าให้เตรียมภาษาอังกฤษก่อนที่จะมานะคะ ถ้าภาษาอังกฤษได้แล้วค่อยต่อยอดมาย้ายตัวเองให้มาอยู่ประเทศออสเตรเลียให้ได้ ไม่ว่าจะมาด้วยวีซ่านักเรียนก่อน หรือว่ามาท่องเที่ยวแล้วก็ อยากสมัครงานมาลองดูเว็บไซต์การหางานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Seek LinkedIn ต่างๆนะคะ แล้วก็ ย้ายมาได้ มันมีทางเป็นไปได้จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวที่เขาย้ายมาวีซ่ามาประเทศออสเตรเลียด้วยวีซ่าของการทำงานนะคะ มันมาได้หลากหลายมากเลยนะคะ แอบดูก่อนนะคะว่าเป็นคำถามมาก โอเค ไม่มีคำถามนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุนทร ก็เพราะฉะนั้นวันนี้แค่อยากจะมาฝากสั้นๆเรื่องเกี่ยวกับให้น้องๆหลายๆคนที่เขากำลังโต้เถียงกันเรื่องเกี่ยวกับการย้ายประเทศว่ามันเป็นไปได้ไหม มันทำได้จริงๆไหมนะคะ ก็มันทำได้นะคะ ก็เตรียมตัวกันดีๆ หาข้อมูลกันดีๆนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ทักทายมาได้ค่ะที่เพจ Askyada ที่นี่นะคะ ชีวิต ลืมพูดติดปากไปแล้วค่ะ ชีวิตในออสเตรเลียนะคะ เราก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียนะคะ สามารถตามไปดูใน YouTube ได้ในเพจใน YouTube ของ Askyada เหมือนกัน ก็จะมี ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างๆ ส่วนใครที่ทักษะยังไม่ถึงภาษาอังกฤษยังไม่ดี แล้วคิดว่าอยากมาลองใช้ชีวิตในออสเตรเลียนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เพจเรียนต่อออสเตรเลีย โดย Edenstudentservice นะคะ @Edenstudentservice นะคะ ใช้ Line แอดแล้วก็ทักทายมาได้ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยค่ะ ก็ยินดีให้คำตอบกับน้องๆทุกคนนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวันร้ายๆวันนี้เกี่ยวกับโควิดไปให้ได้นะคะ ก็ปีกว่าแล้วที่เราอยู่กับโควิดมา เพราะฉะนั้นเราต้อง ผ่านมันไปให้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็ใครมีคำถามนะคะ ทักทายมาได้ที่ ใน inbox แล้วก็ใน LINE แอดนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ